ชื่อมาตังค่ะ คนแรกดังขนาดนี้แล้วของเกรซขอดังกว่านี้นะคะ เดี๋ยวอายเขาเหมือนกันค่ะ สวัสดีค่ะเกรซค่ะ ขอบคุณค่ะ
น้องดังแล้ว น้องขอให้ดังมากนะครับผมปู้ครับผม
เดี๋ยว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 เห็นผู้ชายทางนี้ ผู้ชายทางนี้นะ
เออ
โอ้โหรักมาก โอเคคนต่อไปค่ะ
อันนี้อันนั้นสามคนนั้นผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายใช่ไหมคะ
โอเคอ่ะต่อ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 
ของผมถ้าเกิดใครตะโกนดังขอให้ได้แฟนในนี้กลับบ้านคนหนึ่ง ขอก่อนชื่อเจครับ
ถัดมาค่ะ
เขาดังกันมา4 คนแล้วนะครับผมขอสักครั้งหนึ่งก็แล้วกันผมจุ้งจิ้งครับผม
โอ้มันดังขึ้นเรื่อยๆพี่เจ มันดังขึ้นเรื่อยๆอ่ะต่อ
ถัดมาค่ะ
ไม่ขออะไรมากนะครับผมน้องเอกครับสวัสดีครับ
โอ้โห ดังกันมาหมดแล้วเราสองคนก็เป็นผู้หญิงน้อยๆ ตัวน้อยๆด้วยสิเนาะ ก็ใครกรี๊ดดังนะคะ ก็ขอให้รวยแล้วกันหญิงค่ะ